คนจำเรื่องนี้ไม่ได้จริงๆค่ะหมายถึงว่าถ้าสมมติว่าจะถามอะไรหนูก็คงต้องตอบตามที่หนูต้องการจะตอบใช่
อย่างสภาพจิตใจณวันนั้นนะครับมันเครียดหรือนอยหนักขนาดร้องไห้เลยไหมแบบว่า
ก็ หนูรู้สึกว่าบางอย่างเนี่ยมันก็รุนแรงเหมือนกันนะที่ต้องเจอต่อให้ไม่ว่าจะเป็นความจริงหรือไม่จริงเนี่ย มันรู้สึกว่ามันไปกันใหญ่มันบานปลายแล้วไปกันใหญ่ขอ tie-in เพลงนิดนึง <laughs> มันบานปลายแล้วไปกันใหญ่มากเพราะหนูรู้สึกว่า แบบ มันเรื่องอะไรเนี่ยบางเรื่องมันคืออะไรเขาเอามาจากไหนวะเนี่ยวงในนั่นคือวงไหนแล้วเราอยู่วงในหรือไม่น่าจะไม่เพราะเรายังไม่รู้
คิดว่าเขาออกมาโพสต์ทำไม
เออแล้วกับ เขาต้องการอะไรกับคนที่ออกมาโพสต์อะไรอย่างเงี้ย
ใช่เออมันเหมือนมีคนเหมือนจะ ทำร้ายทุกครั้งที่มี
เพราะจังหวะ
หนู
งานน่ะ
มันคือแบบว่าจังหวะ
ต้องพูดอย่างนี้ดีกว่าหนูจะไม่พูดถึงบุคคลที่3เลยเพื่อให้ไม่เป็นการกระทบต่อบุคคลที่3แล้วก็ต่อตัวแบรนด์ที่หนูกำลังสัมภาษณ์อยู่ด้วยค่ะคือจะไม่พูดเลยละกันแต่ว่าเอาเป็นว่าหนูก็เลยเลือกมาวันนี้ก็คือสรุปจบที่ว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นแล้วและกำลังจะเกิดขึ้นอันไหนถ้าเป็นความผิดและกระทบทุกคนหรือกระทบอะไรก็ตามให้เกิดสิ่งที่ไม่ดีขึ้นมาอันเนี้ยขอโทษแล้วก็ขอโทษหลายๆอย่างที่อาจจะทำให้ผิดหวังขอโทษที่ต้องออกมาชี้แจงรวมถึงอะไรหลายๆอย่างที่นั่นแหละได้พูดไปหมดแล้วสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น ความผิดต่างๆที่ได้กระทำนั้นถูกแก้ไขไปหมด ก่อนที่จะเกิดดราม่านี้แล้วด้วยซ้ำส่วนสิ่งที่ไม่ได้ผิด ยังมีอีกมากแต่ไม่ว่างเกินไม่ว่างพอที่จะมานั่งชี้ว่าอันไหนไม่ผิดเพราะยังไงก็มีเรื่องที่ผิดจริงเพราะฉะนั้นอะถ้าผิดจริงแล้วผิดไปหมดเลยก็ได้
อย่างเรื่องโลกอย่างเรื่อง การสร้างเรื่องไอ้เรื่องโลกสองใบด้วยค่ะมันก็แรงสำหรับหนูเหมือนกันนะถ้าเรื่องเนี้ย
หนูรู้สึกว่าเรื่องนี้ มันเป็นเรื่องที่ ต่อให้หนูสร้างโลกกี่ใบ แต่ก็ ทุกคนไม่ได้เข้าไปอยู่ในนั้นอันนี้คืออันดับแรก <laughs> หมายถึงหนูไม่ได้บอกว่าหนูจะมาสร้างโลกสองใบนะแต่อันนี้คือการที่หนูจะไม่นั่งชี้แล้วว่าหนูผิดอะไรก็คือวันนี้ เหรียญมีสองด้านใช่ปะแต่หนูไม่ได้เป็นเหรียญ หนูเป็นคนเพราะฉะนั้นหนูจะ ปล่อยให้ความจริงมันเป็นด้านเดียวแบบนี้โดยที่หนูจะไม่ออกมาตอบโต้อะไรว่าหนูมีโลกกี่ใบ รวมถึง หนูก็ไม่ประสงค์ที่จะบอกความจริงและชี้แจงอีกว่าอันไหนคือผิดหรืออันไหนคือไม่ผิดเพราะฉะนั้น แล้วแต่คนเสพข่าวจินตนาการว่าคิดว่าประเด็นไหนหนูผิดจริงคิดว่าประเด็นไหนหนูไม่ผิด ก็ตามแต่คนจะคิดเพราะว่าหนูรู้สึกว่าหนูเป็นคนหนึ่งที่ค่อนข้าง หนูเป็นคนที่ถ้าไม่ต่อให้ไม่ได้มีสื่อมาจับจ้องหรือไม่ได้อยู่ในแสงอ่ะหนูเป็นคนที่ค่อนข้างชอบอธิบายตัวเองให้คนอื่นเข้าใจอยู่แล้วพี่ตรงนี้หนูไม่ใช่หนูขอโทษตรงนี้หนูอาจจะหน้าหยิ่งอะไรเงี้ยหนูขอโทษแต่ว่า ตอนนี้หนูรู้ตัวแล้วว่าหนูไม่สามารถอธิบายให้คน followers ทั้งหมดได้ฟังได้ว่าหนูเป็นยังไงกันแน่แบบว่าเอาจากที่เจอหนูแล้วก็สัมผัสดีกว่าถ้ารู้สึกว่าตรงไหนหนูไม่น่ารักหรืออะไรแบบเนี้ยก็ ตามกำลังศรัทธาเลย จินตนาการได้เลยว่าเป็นคนยังไงอันนี้ไม่ว่ากันแต่ว่าบางอย่างที่ เป็นเรื่องส่วนตัวเป็นความผิดที่เป็นเรื่องส่วนตัวอันนี้ก็ อีกเรื่องหนึ่งอะไรอย่างนี้ค่ะ
ถ้าไม่มีการขุดขึ้นมาเรื่องที่มันผิดพลาดสำหรับเราอะค่ะโมคิดว่าเรื่องนั้นมันยังคงคาใจโมอยู่ไหมหรือมันยังคงติดอะไรกับเรื่องแบบนั้นอยู่ไหมอะ
การทำความผิดอะไรสักอย่างหนึ่งในชีวิตอะ ตอนแรกเราก็รู้สึกว่าเราคาใจแล้วเราก็รู้สึกว่า ความผิดบางอย่างสิ่งนี้เราไม่น่าทำเลยแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เราทำไปแล้วเนาะแล้วมันก็ไม่ได้สามารถแก้อะไรแล้วนอกจากว่าเราจะเอาความผิดตรงนั้น มาแก้ไขตัวเองให้ดีขึ้นซึ่ง สิ่งนั้นมันได้ผ่านมาแล้ว แล้วก็เราก็แก้ไขตัวเองทำอะไรทุกอย่างที่มันควรจะทำไปแล้วถามว่าติดใจไหมหรอ มันก็คงทำอะไรมาผิดมันก็คงติดใจมั้งแต่ว่าหนูรู้สึกว่า เราก็ไม่ได้เป็น ต่อให้เราจะมีผลงานอะแต่ว่าเราก็มีส่วนชีวิตส่วนตัวที่เราอาจจะแบบอะไรของเราบ้างอย่างที่บอกก็คือหนูอยากให้ทุกคนเสพผลงานอย่าเสพนิสัยหนูค่ะ
อืม
ข่าวครั้งนี้มันมีผลกระทบกับ
โบคิดว่าการออกมาสัมภาษณ์ครั้งเนี้ยค่ะเขาจะออกมาขุดเพิ่มไหมโมมันจะมีเรื่องอะไรมันจะมีแบบอะไรทำให้รู้สึกว่ามันจะเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมไหมอะ
ไม่หนูไม่รู้เลยค่ะแบบว่าได้หมดเลย
หนูพร้อมรับมือทุกอันทุกอย่าง
หนูไม่รู้หนูรับมือได้ดีไหมด้วยตอนนี้แล้วก็หนูไม่รู้ที่หนูพูดไปมันมีอะไรถูกไม่ถูกแต่ว่า หนูก็ดีใจที่หนูได้พูดในความเห็นของหนู ซึ่งความเห็นของหนูก็ จะไม่พูดอะไรไม่ได้แก้ตัวอะไรค่ะ
คนเป็นห่วงที่สุดคือโบกับส้มคือจะยังสามารถร่วมงานกันได้จริงๆใช่
ข่าว
สักซิงเกิลไหมคะ
ไหม
อ่า
ก็ร่วมค่ะอย่าเป็นห่วงพวกหนูเลยค่ะ
อืม
<laughs> ทุกคนต้องห่วงตัวเองกันก่อน
อืม
ไม่ต้องเป็นห่วงพวกหนูพวกหนูปกติโอเคกันดีค่ะ
อืม
แสดงว่าโอกาสร่วมงานก็
ก็ยังมี
เป็นไปได้ใช่ไหมคะในอนาคต
กับ
กับส้ม
เป็นไปได้อยู่แล้ว เอาจริงไม่ว่าใครเขาจะถูกกันหรือไม่ถูกกันเขาร่วมงานกันได้อยู่แล้วและหนูเองก็ไม่ได้บอกว่าไม่ถูกกันแต่หมายถึงว่าอันนี้มันเป็นเรื่องปกติเรื่องของการทำงาน
มืออาชีพ อ่า
มันจบมันเคลียร์ใจทุกอย่างโอเคมากๆค่ะ
ข่าวนี้มีผลกระทบกับหนูยังไงบ้าง
ผลกระทบเหรอคะ
สุดท้ายแล้วค่ะสุดท้าย
คำถามสุดท้ายค่ะ
ผลกระทบเหรอคะ
ตอบคำถามสุดท้าย
ที่หนู
จริงๆก็มีเยอะค่ะ
จิตใจ
อย่างที่สำคัญสุดน่าจะเป็นจิตใจค่ะแต่ว่าตอนนี้วันนี้ได้พูดอะไรแบบนี้ไปแล้วก็ถือว่าโอเคมากๆเลยค่ะ
สบายใจขึ้นเนาะ
คือว่าได้ พูดความจริงแล้ว
ใช่ค่ะขอบคุณพี่ๆค่ะขอบคุณพี่ๆค่ะ